โอเค กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม อยู่กับผมนะครับผม nine-sai-free ในวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Evade นะครับผม หลังจากที่ผมมาเล่นเกมแบบเครียดๆมานานแล้วนะครับผม ใช่ ซึ่งผมก็อยากพักผ่อนบ้างนะ ก็คือไม่ต้องมาเครียดอะไรมาก ไม่ต้องมาเครียดอะไรมากก็บ้าละ Come on boy. คือเกมอื่นที่ผมเล่นเนี่ยส่วนใหญ่คือจะเป็นเกมฆ่าล้าฆ่าฟันกันหมดเลยนะ แบบใครล้มคือยิงซ้ำอะไรพวกเนี้ย แต่วันนี้ผมจะมาแบบเล่นเกมแบบผ่อนคลายสมองนิดนึงนะครับผม ก็คือแค่หนี Nextbot ปกติทั่วไปนะก็สบายสบาย ฮะ คือแบบไม่ต้องคิดอะไรมากก็แค่ไม่ใช่ขยับสิ แค่หนี Nextbot ทั่วไปนะ อะไรวะเนี่ย โอ้โห เสียงเพลงชิลมาก เออ อือหือ เสียงเพลงเมื่อกี้นี้มันคุณแฮะ แบบไหนนะคุณ จืบโอ้โห ชิลเกิน เอ้ยยำกระหม่อม โอ้โห เสียง ดูทรงก็จะมีทั้งคนที่รอดและคนที่ไม่รอด แต่ในเวลานี้ผมรอด แวบ ขึ้นไปข้างบนนี้อ้าตกไม่เป็นไร โอ้โห นี่นะครับผมนั่งชิวๆ ขับรถเล่นเลย เงี้ยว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 อู้งานไหมเนี่ย ผมพอไม่ได้เล่นแบบนี้นานๆก็แบบรู้สึกแบบยังไงยังไงเหมือนกันนะเนี่ย Yo bro. โอ้ผมชิวไงผมเต้นเลย ท่าเต้นคือกวนมากเลิกเล่นเถอะ ถามว่าเลิกเล่นไหม ไม่ได้จริงๆไหมไม่หรอกเป็นลำสลาบ ไม่ตายด้วย นะ ไอ้ยังวะล้มหนึ่งครั้งผมล้มตอนไหนทุกคน ผมล้มตอนไหน ผมตายตอนไหนก่อนฮัลโหลนี่ไม่ใช่ Free Fire นะ bro อะจงว้าวอ้าวนี่โอ้โอ้โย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  โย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  get out get out เงี้ยวเงี้ยวจิ้วจิ้วจิ้วไม่มีกระโดด It is so bad ขณะนี้การกระโดดก็ถูกปิดใช้งานแล้ว โอ้ไม่นะการกระโดดฉัน การกระโดดอันเป็นที่รักเฮือ ก็คือผมใส่อะไรมาวะเนี่ยอย่าบอกนะว่าไอ้ขาบ้านั่น ไม่ค่อยได้ช่วยอะไรเลย ฮะนั่นมัน อุ้ย เฮ้ยด็อกเตอร์ ไม่โดนหรอก ฮิกดิฟความแตกต่างกระโดดสูงฮิกได้ไงวะ เฮ้ยเฮ้ยเขาจะตบกระหม่อมผมเขาจะตบกระหม่อมผม เขาจะลูดกระหม่อมผมทุกคน ตามมาไหมเอ่ยไม่ตาม อู้ Star Wars ป่ะเนี่ย ใช่ไหม bro นี่นะครับนี่ชิวเลย ถึงไม่มีกระโดดผมก็ไหว เพราะให้เพื่อนแบก นี่แหละ วิธีของ อีเวท เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยครั้งที่แล้วมันก็เจอนั่น คอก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 ได้เวลาเป็นฮีโร่บิดคมคมกินเป๊ปซี่แล้วหนีบิด บิดครับบิด ไม่ช่วยหรือเปล่ามาบิด ตามมาเอ่ย ทำไมมันดีจังมันอะ เฮ้ย ชนรถทุกคันเลย ไม่ใช่รถชนเรานะเราชนรถ เอาโอ้ยในชีวิตจริงกระแทกหินงั้นตายนั่นน่ะ จังหวะนี้มีประตูอยู่ข้างหน้าหรือเปล่าวะไม่มีไม่เหลือสิเอ้ย เพื่อนเขาดูดุเดือดกันมากก็ได้ยินเสียงน่ะ อักเรียบร้อยฮะ Open the door โอ้ เปิดประตูแบบคนสามัญชนปกติก็ได้วะ ย่า oh my god oh that's so good พังประตูแบบ open the door FBI open the door โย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  bro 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 yes do you you stop it stop it you stop it stop it stop it มีไอ้คนจนคนพ่อหนุ่มคนนั้นด้วย เรียบร้อยฮะ คอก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 โอเคเพื่อนเขาไปแล้วชีวิตไม่ทันเลย ผมกระโดดไม่ได้นั่นแหละปัญหาไม่มีอะไรมาก อันนี้เพื่อนผมเอง จิ้ว ผมจะสวนทาง แอปโอเคแอปไฟขี่ช่างนะ ลืมไปว่าข่อยไม่มีกระโดดขาเท่เลย โอ้ ล้มทุกบอกล้มทุกดอกแล้วบอกวืด อ่ะเฮ้อ หุยด่านทะเลทราย คอจากกันก็ ขาที่ สไขมันเองตายหยอกหยอกหยอก ผมมีไฟแช็กแต่ผมไม่ใช้ ฮาว ไม่สิมันคือตะเกียง ไหนดูซิร้านค้ามีอะไรให้ข่อยซื้อบ้างเอ่ย กินสกินอันนี้ อันนี้ซื้อไปแล้วซื้อไปแล้ว โอ้เพื่อความเร็วในการวิ่ง emote ไหนมี emote ไหนน่าซื้อบ้างเอ่ย PBJ ฮะถึงเวลาของเยลลี่ในถั่วลิสง ภาษาไทยมันดูแปลกๆนะนี่เบี่ยงเบนความสนใจ <laughs> ท่านี้มันปั่นมากเลย การสลาย ครับบี้ เดือนมีนาคมที่กล้าหาญโอ้ยภาษาไทยคือแบบแปลแล้วคือแบบโอ้มาก เป็นภาษาที่แบบแปลแล้วคือแบบโห คือภาษาที่แบบแปลคือภาษาเกมเอเวนนี่คือโหมมากเลยอะ เอาล่ะผมจะแบกไว้เขาผมจะแบกเพื่อนมาข้างหลังนะ แป๊บนึงนะทีนี้ก็ได้เวลาเครื่องสำอางโอเคอันนี้พอเข้าใจอยู่ What is that โอ้โหผมไม่ได้ใส่อะไรเลยนี่หว่า เอาละได้เวลาใส่รองเท้า Jet Speed แล้ว วืดเอาไม่มีอะไรขึ้น โทรหาขนส่ง ไม่มีอะไรขึ้นอีก ย่าคอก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 เดี๋ยวเวลาเปิดโหมดผู้เล่นอีเวนต์เก่าสินะอ้าวตัวเนี้ยงสวัสดีครับผู้ ได้เวลาเปิดโหมดเด็กเพียวอะหยอก เฮ้ยนั่นคุณผู้หญิงล้ม คุณผู้หญิงผมมาช่วยเร็วเขาไม่เปิดอุ้มคุณไม่เปิดอุ้มผมช่วยคนนี้กัน
Go ahead.
จับใครได้จับก่อนอ่ะ โอ้ดู โอเคคนนี้เขายังไม่ว่างนะช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยคุณผู้หญิงช่วยผมด้วย ผมไม่ไหวแล้วพี่ พี่ ถ้าไม่ไหวจริงๆเดี๋ยวผมจะปล่อย โอ้โย ฮาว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  เขาไอ้นี่เขาทำให้เรารอดชีวิตเอ้ยจับใครได้จับแบกก่อนเลยแบกไม่ได้แบกไม่ได้เอาโอ้โหตายเกลี้ยง ตายไหมตายไหมตายไหมไม่ตายโอเค ผมมาช่วยแล้ว
To solve the puzzle?
Stop stop โอ้โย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  ฮะ I am no I am smart โทษทีครับผมบิดเน็กบอท อ้าวบิดเน็กบอทตึงๆ เฮ้อ นี่อย่างนี้สิค่อยดีขึ้นหน่อย เขายังโอเค เอามาดิ เดี๋ยวเวลาบันตาย บันไซ พลังดีดโอ้ไม่นะคาที่เรียบร้อยฮะ Yo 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 you not okay bro you not okay
Yeah, I like to solve the
Yeah, get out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 
I like to solve the puzzle.
Get out
Yep. Yeah, I like to solve the puzzle.
ขอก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 ในครัช โอ้คาที่ อย่าบอกง้อเลยผมพูดในเซิร์ฟอะ ดูทรงน่าจะใช่นะ นึกบทมาสิ เฮ้ยโอ้มีคนรอดหนึ่งคน จังหวะนี้ชาร์จ เรียบร้อยฮะ นั่นหรือเปล่าเฮ้ยผู้หญิง แต่ผมตายไปรอบนึง โอ้เจ็บแสบครับแขบใจเหมือนนกไร้ลังเลอยู่เอกา จู่ๆนี่ลั่นภูเขาทองมาจากไหนวะเนี่ย วัยรุ่นสุโขทัย อ้าวรถบัมเอามาชนใครดีครับเนี่ย โกกาโกลาอิสโกลา โอ้ โกกาโกลา ไอ้เพื่อนผมไปไหนวะเนี่ย ใครบอกมัมเห็นแวบๆอยู่นะ อ๋อเต้นอยู่หน้านี่เลยเต้นอยู่หน้าอะไรบ้างนะ ใกล้ๆหลังคาดูซิจะตกไหม เมืองผมชิวมากอะ เปิดมามีคนตายซะแล้ว โอ้พวกเขากล้ามาก โอ้ Money where is the money เดี๋ยวใช่ไหมต้องมีคนมาช่วย จริงด้วย Base
16 bits,
8 bit อ่า yo yo I'm so sorry อ๋อ โอ้หนูพับบมครับน้อง หนูพับบมครับน้องน้องมีคนโดดเสียงเล่นไม่ได้ เดี๋ยวแล้วเขาไปคุยอยู่ไหนวะเนี่ย คุณอยู่ไหนโอเคเขาช่วยเสร็จแล้วเนี่ยว่ะ โยมีคนตายอยู่หนึ่งคน อู้งานตึงๆ อู้งานครับไม่ได้โม้เพราะผมอู้จริงๆ ดูทั้งวันก็ได้นะเนี่ย เขาชิวจังเลยนั่นน่ะ เย้ ฮาวเฮ้ยเดี๋ยว อ่ะผมแบกเองมา โอ้โหเป็นโรนัลโดเลย โอ้เรียบร้อยฮะ double kill triple kill โคตร kill เรียบร้อยฮะ จาก e v สู่ ROV ตึงๆ Don't touch me I have the fight check โอเค คุณผู้หญิงคุณแบกไปก่อนเลย คุณแบกไปก่อนคุณ จับใครได้ จับก่อนแล้วค่อยหนีบิด อุ้มใครได้อุ้ม ผมบอกเลยในเกม e v ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายผมอุ้มหมด อุ้มแล้วค่อยไปหาที่วาง ไฟแช็กมาตอนกลางคืน ไม่สิในตอนเช้าต้องหา โอ้ยมีคนตายอยู่หนึ่งคน Hello guys นำนำนำคาราบาวเดือด สวัสดีครับ <laughs> ผมบิดเน็กบอร์ดตึงๆ Ayo bro come on bro Ayo come on bro อ๋ออ๋ออ๋อ Money yeah I don't have the money เด็กสูบคาราบาวโอ้ boys โอ้โหโอ้ปะตาตาโอ้โหโอ้โหเพียบเลยเพียบเลย โอ้ my god ชุบได้แค่คนเดียว โอ้ no no ต่อไปผมต้องเล่นแบบ safe และสรุปแองกี้มันชี่มา โอ้ผมร้องไห้เลยนั่นน่ะ ผมเปิดล็อกประตูไม่ได้ How ผมจะเปิดอะไรยังไงเฮ้ยผมเปิดอะไรไม่ได้เฮ้ยบ้าไปแล้ว โอ้โห นับวันนับวันผมยิ่งบ้า เดี๋ยวเซิร์ฟนี้ผมมีเป็นผู้ชายคนเดียวแล้วนะ โห คนสุดท้ายเป็นผู้ชายปะเนี่ย ดูทรงว่าจะไม่มาแสดงว่าถ้าไม่มาทั้งหมดนี้คือผมเป็นผู้ชายคนเดียวในนี้นะ การบุกรุกทางทหาร โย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 เพื่อนนี่ไม่ใช่เกม Call of Duty นะเพื่อน มันยิงโหดเหมือนโกรธใครมาพระเจ้านี่เป็น Call of Duty Warzone Call of Duty Warzone เฮ้ยมันนี่มันเน็กบอท กอกกอกกอกแล้วก็วิ่งไปแบบโคตรเท่แล้วก็โดนยิงตายแบบโคตรเท่ เอาหลบทุกดอกแล้วบอกโดนเอาหัว เจ็บจ้า เอาหูเจ็บจริงไม่ติงหลังอะคือ พี่ช่วยผมด้วยครับพี่ จะตายโดนยิงหลัง เขาก็ได้ยิงกระสุนให้ผมออกจากหัวหลังผมหน่อยผมไม่โดนยิงตาย ตาย Oh you I always come back เว้ย เฮ้ย3-1 3-1 3-1ไม่ดีไม่ดี3-1โอ้พี่ทำไมพี่มาทำอย่างนี้กับผมด้วยผมก็แค่คนปกติ เล่นยิงมากี่ร้อยนัดวะน่ะ ย่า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 โยโยโย ถ้ามีปืนจะยิงสวนนะ โอ้ยไม่มีใครล้มเลยเว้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 ยกระสุนมาจากไหนกระสุนมาจากไหน ฮาวได้อย่างไรฮาว อีก 3-4 เมตรที่ผมล่วงกันน่ะ แตกไหมเอ่ยจะแตกไหมเอ่ยผมเนี่ยจะแตกไหมเอ่ย ดูทรงว่าจะไม่แตกนะผมเนี่ย ไม่แตกแต่แค่เกือบนะ ในยามที่พวกเราเครียดอยู่จงเต้นสู้กับความเครียดซะ เฮ้ย โอ้พี่โหดร้ายมากเลยอ่ะ โหดร้ายมาก UGC ทางทหาร นี่ผมย่อให้อย่ายิงผมเลยนะครับพี่อย่ายิงผมเลยครับพี่ UGC ทางทหารนี่มันไม่เคยปาณีใครเลยนะ พลโทอดอลฟิลเลอร์บนนะ สอนเนมนะครับผมสอนเนม IGI โอ้โหพลาดโดนยิงปิเดียวนี้ไปต่างโลกเลย ทหารนี่มันเถื่อนจริงๆนะ โอ้ my god โอ้พอมาเล่นกลับมาเล่น Evade แล้วก็รู้สึกตึงมือเหมือนกันนะเนี่ย คลิปผมขอพักไว้ก่อน อู้ obby ช่างหัวมันพับแล้ว ขอเถอะไม่เคยเล่น obby ในแบบ Evade ไม่เป็นไรกันขึ้น โอ้โห แล้วคือโค้ช GM โอ้โห GM ทำร้ายจิตใจผมมากเลยอะ คือ GM ทำยังไงกับผมได้ยังไง ผมที่ไม่เคยเล่นแบบ obby แต่เคยเล่นแบบป่าซึ่งมันสนุกพอๆกันเลย แต่ไม่รู้นะ obby สนุกหรือเปล่าแต่เหมือนเคยเห็นเล่นสนุกกันอะ โอ้ GM โหดร้ายมาก แล้วใครเขานอนเป็นโอ้โหหายสาบสูญมาตามกันแล้วนานเทินดูซิจะเล่นแบบอะไรเอ่ย50-50ที่ผมจะได้เล่นแบบป่า โอ้ดูทรงอย่างนี้น่าจะป่าเนี่ย โอ้โหแล้วขี่รถซะด้วยนี่รุ่นโคตรเท่รุ่นบัมโอ้พระเจ้าช่วยโอ้โหไอ้ฮี อ๋อเดี๋ยว รุ่นนกอินทรีโอ้ไม่นะผมเล่นเป็นแบบป่าโอ้ no ช่าง so bad ไม่สิ so โอเค ผมเล่นแค่ตะโอฮะโอเคนั่นมันดอกบัว อันนี้จะเดียวผมก็ไปเล่นอย่างอื่นต่อนะไม่สิทำงานเพราะว่ายังมีงานท่วมหัวอยู่อีก โอ้ yeah baby Hello guys What the fuck is that ว้า ไปทำงานดีกว่าเครียดน้อยกว่าเยอะ